บ่ล่ะ บ่ แม่นบ่
ความดูบ่มึง ความดูบ่
น้องบิ๊กบ่
ความดูบ่
น้องบิ๊กบ่นี่ เอ้ย อีดัง
ป้าแจ๋วไปไส ป้าแจ๋วไปไส ป้าแจ๋วล่ะ
แจ๋วปั่นผ้า
ป้าแจ๋วปั่นผ้า จุดอ่ะ นั่ง มาดู
หลอด หลอด คือแม่ใหญ่ของเขาคือจะนอน
แม่นอยู่ลูก
อาบน้ำบ่ถ้าอาบน้ำแล้วมันบ่ใหญ่เลยเหรอ หัวมันอาบน้ำเขากำออกมา
ประมาณอันกำเดียวนะ
คือแม่เทพอยู่บ่ลูก
แม่ใหญ่มันหัวมันคือแม่ใหญ่มันคัก
สุดยังไง
กับดังนั่นกับตานั่นแม่ใหญ่เทพเบิด
เมื่อไหร่ยิ้ม
แม่เทพน้อย
ยิ้ม
แม่เทพน้อย
ยิ้ม
แม่ใหญ่มันนั่นคือ
แต่พอมันน่ะว่า คือพ่อใหญ่อีแถวสันบอกว่า ลูกมันก็ได้ไปคือพ่อใหญ่อีสันบอกว่าสันดอก
มันจะอะไรมันคือแม่ใหญ่เทพ
วิ่งเว้ยมันสิคือพ่อใหญ่อีตาย
หลายคักหลายแน่เนาะ ส่ำใดลูก ฮะ ฮะ พอเพิ่นสิบ่ได้แหงหน้าเบิ่งพุ่นบ่ลูก คุยกันน่ะ ยามคุยกันก็ ไอ้นั่งลงเด้อ คุย อย่ามายืนคุยเด้อ จะคันปวดคอ
เอ้ย ดังแมบ อีแมบ อีแม่
จ้ะ
หลอด
ยิ้ม
ตลาดก็ว่าคือบอกอี คือ
หลอดน้อย
ใช่
คือร้านเจ้าก็คือเจ้าสิมาอีใส่ในตลาดว่า
นี่กวนอยู่บ่ กวนป้าแจ๋วอยู่บ่
บ่จ้า นอนเบิดคืน
แม่นบ่ บ่ดื้อแม่นบ่
นอนเบิดคืนจ้า
อีหล่าบ่ดื้อบ่นี่ เห็นบ่ มีมัดผมพร้อมไว้บาดนี้ บ่ซี้แล้วเว้ยบาดนี้ บ่ซี้แล้ว มีแนว
ซี้แล้ว
มีแนวมัด
ป้ามันมัดไว้แล้ว
มีแนว นี่แล้วบาดนี้ไว้
บ่อยากมัดเด้ ป้าเพิ่นมัดให้
เปิดหัวออก
คือผู้หญิงผู้หญาเลยเว้ย มีกอกมีกิ๊บเว้ย นี่แม่ทวด แม่ทวดเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งนั่น อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
เลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี้ก็เลี้ยวเบิ่ง
ยิ้มใส่พระราชินีเพิ่นยิ้ม
ยิ้มใส่อันพระราชินี
ออนซ้อนเบิ่ง ยิ้ม
ใส่ ใส่ ราชินี อยากเห็นบ่
ไหนแม่หลวง
ยิ้มยัง ขึ้น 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 ปล่อยกิน กิน กิน กินโลดเด้นะฮะ ปานไหนก็นั่นตั้งไข่คานไปเลยนะฮะ
พอพอจับ
ตื่นแล้วบ่ค่ะ
อาบน้ำค่ะ อาบน้ำได้เลยค่ะ
ลาบเนื้อย่างเด้อไปป่าลาบสุก
ลาบ เฮ็ดหยังเขากิน
ซื้อลาบมา
มาแล้ว ก็อาบน้ำ
อาบน้ำได้เลยค่ะ
อาบน้ำแม่แจ๋วมาแล้ว แม่แจ๋วมาอาบน้ำให้แล้ว อาบแล้ว
สาวนอน
ซี้นพอรุ่นเคิ่งกิโลอยู่หั่น
อาบน้ำแล้ว
ว่าเอียกมาให้แตงนี่
เมื่อย
บอกให้ป้าเลย ซื้อแล้วมึงหามา
ไปหาเอาไปหาย่าง
ย่างก็จะย่าง
ย่างก้อยนะ สิ่งที่จะไม่เสียกลัว
ไอ้ปากเสียปวดแล้วแต่ว่ากินนิดหน่อย
บ่
อิหยัง
ซุมื้อนี้กินหยังกะเรียนหน่อยๆ บ่คือตะกี้เลย
ย่างก้อยมันจังแซ่บว่ะ
เอาแม่ป้าก็ แบ่งเอาไปเฮ็ดกินติล่ะ
ตะกี้อัน ยำได้อยู่ หนูขานาริตุขา
บ่มีผู้เฮ็ดกูก็บ่มีผู้เฮ็ดกูก็บ่กิน
นาริตุคนสวย
ซื้อว่าสิ
นาริตุคนสวย
ไว้ให้เขากินล่ะ เอาแต่แม้นแต่ใส่กรอกนี่ล่ะเมื่
คือหน้าแหล่ค่ะลูกมันเนี่ย ฮะ
อย่างโลดนี่
บังบ่
ขาวอยู่จ้า
คนสวยคือหน้าแหล่แถว่า
ย่างก้อยกินโลดย่าง ก้อย
ขี่ไปนี่
ก้อยใส่บักขะก้อยใส่บักนาว
หืม ขี่ไปลูก
โทษได้ขี่ได้บ่เนี่ย
เนี่ย
หืม
กินเลยเดี๋ยวมื้อเช้า
ขี่พอแห้งเหรอแม่ป้าเมียนเหรอเออ
โอ้พี่ป้าเมื่อแล้วเนาะ
อืมขี่แล้วลูก
ขี่แล้วไม่สาด
เบิ่ง เห็นป้าแจ๋วมาแล้วเบิ่ง
หนูขา
น้ำอยู่ใส่มันก็บ่เอามันเอาน้ำอยู่ขวดจังมันจะให้ลูกมันกิน
อีแม่บ่ทันได้ตื่นโทรมาบ่
บ่
หืม
มันโทรมาดอกพี่จะฝากเลยโทรไป
บ่ให้ลูกประสาทติ
เที่ยงคืนบ่คือเมื่อคืนนี่แหม โอ้แต่ว่า
เขาเล่นเดือกอยู่เด้เมื่อคืนเขาอยู่เดือกอยู่เด้
30,000พู้นเด้อคนเขาโอ้ เห็นว่ามีงานเขาโทรมาอีกว่าซั่นโอ้ คนเขาเบิ่งไลฟ์สด30,000โอ้โห
สาด
ไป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 
หอมแก้มหน่อยค่ะ
เขาเบิ่งไลฟ์สด30,000เต็มขึ้น
หอมแก้มหน่อยค่ะ
เออ โอ
ขาย้บัตรสิได้ขายหลายอยู่ดอก
อือก็
เศร้า
ไอ้ ก็คืนกำไรล่ะเดี๋ยวบัดไอ้ฮอดมื้อนี่แต่ไอ้ไลฟ์สดนี่เท่าใด
ซี้นมันงามบ่แจ๋ว เพราะกูว่าบอกเขาลุงว่าเอางามๆมาให้ในเด้อสั่นว่าสิล้วนเพิ่นกินให้ป้าน มันบ่อันนี้
มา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 
นอนบ่จ้ะ
อยากนอนบ่ลูกหึ หึ
ไปนอนก็นอนโลดนอนที่ตก
อยากนอนบ่ลูก จักหน่อยก็เสี่ยงตาดำนิดหน่อย
เขาจะมาได้มาง่ายบ่เนี่ย เขาจะได้มาง่ายบ่สามารถสิร่วนรถ เออ
อีแม่สิมา
มื้ออื่นติ
หาที่ว่าซั่นอีก15นาทีมันอีกชั่วโมงนึงสิได้มา
เออตี อีแม่บ่ทันเห็นหลาดอกหลาหลาหลารับนี้จากก่อนล่ะเนาะ
ได้อาบบ่พูดน้ำ
เนาะ
ขี่ก็ชั่วโมงหนึ่ง
เนาะ
ขี่ก็ชั่วโมงหนึ่ง
มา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  จ้า หยัง คือสิรู้แท้ว่าแม่สิมาหึ
หาก่อน
หึ
หาก่อน
น้ำอ้อยบ่
เออน้ำอ้อย
ไอ้
น้ำตาลทำจากงวงตาลงวงมะพร้าวนั่นล่ะ
คือจั่งสมัยแต่กี้นะไอ้ยายเฒ่าเลาเฮ็ดให้กินน้ำอ้อยเป็นก้อนน่ะนะแล้วมาไอ้ใส่ข้าวจี่แล้วจี่ข้าวยามมันเปื่อยออกอะ
เอออันนี้ล่ะแต่ว่าเขาเฮ็ดให้
มันคนละอย่างกันแหม
เขาเฮ็ดให้มันเป็นน้ำตาล
อืม
เขามีห่วงอีหยังน้ำตาลทำจากงวงตาลงวงมะพร้าว
อืม ไอ้สมัยแต่กี้มันเป็นจอกหลอกน่ะมันเฮ็ดมาจากน้ำอ้อยบ่ฮึ
แต่น้ำอ้อยเบิ่ละมึงจะกาดน้ำอ้อยคือเก่า
อืม
แล้วเขาเผางวงตาลงวงมะพร้าวเป็นน้ำด้านเทใส่มันก็จืดออก
อืม อืม เฮ้ย
วิทยาศาสตร์
เฮ้ย หืม
นี่กินมามัมบ่ล่ะ
หืม
นี่กินมามัม
ช่างไหล
บ้านกิน
ช่างไหล
ปันกันผู้ละอันถุง
ดีบ่ได้กินนมหืม ดีบ่ลูกหืม
มีบ้าน
ดีบ่
ไป
หืม
ป้าซื้อให้
ยังอยากนอนบ่ลูก
สองถุง
อยากนอนบ่
ขอเพิ่นเพิ่นให้2,000เพิ่นฝากให้ลูกไป
อยากนอนบ่ลูก
ถือว่าหัน2,000กว่าบาท ช่วยจักบาทเนี่ย
เบิ่งหยัง
แล้วก็ยังใส่เงินบ่เป็นของคนเอา
เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง อยากนอนบ่ แม่แพ้วห้อมออกมาแม่แพ้ว
ป้าขอให้หลาน ป้าว่า ลา ถ้าบ้านถือเลขหลายขอ
คือใส่เยี่ยมเถอะเนาะ
อีหลอด
เดี๋ยวหาแนว
อีหลอดน้อย
อ่ะคุยกับยายถวด
คิงเอ้ย
คุยกับยายถวด
คิงเอ้ย
แน่แน่ แน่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 บ่ให้
กินมื้อแล้ว
เครียดเครียดเครียดหวาน
เอาละ
เครียดหวาน
นอนหลับก็กินแต่มื้อนั่นแหละ
แต่มื้อ
เนาะ เอาอย่ากินหลายมื้อ
แซ่บแซ่บ
มื้อน้อยๆ มื้อน้อยๆ
หวาน
มื้อน้อยๆน่ะ
แล้วเขาขายแม่นหยัง ขายหยังก็บ่ได้ซื้อคุมื้อนี้ ไปบ่ฮอดทางรถ
บ่ลูกบ่ลูกมันสิบาดปากเนี่ยเจ้าของมันสวบมันสิสวบแน่ มันสิสวบลูกมันสิสวบ เนี่ยไม่กลับไม่กลับ
เจ้าน้อยก็ศูนย์แล้วแบบ
ศูนย์ศูนย์
เจ้าน้อยก็ศูนย์บ่ล่ะ
ขอให้ศูนย์ขอให้ศูนย์เลย
ที่บ้านเพิ่นว่า
ศูนย์ บ่ให้อมมือเพิ่น
คือยายเทพค่ะเออ
ยายเทพติ ยายเทพติ
อันนี้พุ่นอีแกว่า
เทพ ห่วย
กูสั่งมึง สี่หน้าผัวกูสั่งมึง เป็นนะมึง จังสิ
ห่วย คือสิขาแข็งคือสิดีดว่ามันตะกะแตนแต่เนาะ
บ้านรับตาสั่น
อ่ะนี่ไง
รับตาเขาคือแดงครึ่งเลยเสียงตาหน่อยที่ผัว
หมี
อีแขกอีแขกเอาแห่งแห่งเฮ็ดคือ
หมี หมี
พันเจ้าสั่งหลายพี่นั่งคอยสิให้ไอ้การเมียเด้อสั่ง สั่งผัวมัน เมื่อกี้ว่าสั่งบ่ปาก ปากก็บ่ปากเว้าเมียก็บ่เว้าซื่ออยู่ หาไปฝืนอยู่โรงพยาบาลสี่หน้ามึงบ่ดีมึงบ่ดี พี่
เอา
มึงบ่ดีมึงบ่ดี สี่หน้าผัวมึงบ่ดีมึงบ่ดี เอาห้องมาบาล อยู่โรงพยาบาลก็ได้
ไปตัวใจ
เย็นก็เย็น
เอ๊ะ เอ้ย ตดใส่กัน ตดอยู่บ่หั่น ไผตดบ่หั่น
อีเขิน
สารภาพมาไผตด อย่ามายิ้มเจ้าเล่ห์ใส่ นั่น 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 นั่น
ว่ามันหัวเดียว อันนอน นอน นอนอู้นั่น มันหัวแบนเพิ่นว่า ยาเบลเดี๋ยวเห็นแต่ว่า นอน ละน้องสิหัวแบนนี่น่ะ ตาตีขึ้นนะบาดซุ่มนี่ก็ได้ กูอยากว่ามึงกูได้ปฏิบัติผัดถาดหัวดอกว่าซั่นดอก
มา
ยายเอาใจมา แต่จิตกูมันอุ้มได้เนาะ กูเอาอุ้มได้มากะเสีย 10 มื้อน่ะ อุ้มไว้มัน มันเจ็บ มันเจ็บแฮง เจ็บออกฮ้อนพร้อม ก็จะขึ้นไฟลง มันบ่ฮ้อนมันก็ธรรมดา ไอ้มันออกฮ้อนแล้วมันก็ปวด ก็ย่านตัวเนาะ เป็นมะเร็ง
แน่ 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 อุ้ย เผลอ เผลอก็สิอมบ่หือ เห็นอยู่ดอก
บ่ฟังเด้ อันเผลอบ่ได้เด้ ดูดนี่
เห็นอยู่ดอก
ดูดตวบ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 ได้ ดูด ดูดออกมา
เอาลูกปะ
โอ้ โอ้ย
ตึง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 
มันก็สิเก็บมันฟันจังซี่
อย่ามายิ้มเจ้าเล่ห์ใส่กัน อย่ามายิ้มเจ้าเล่ห์ใส่กัน
อ่ะ อีหัวกับอีปูนนั่น ไป กับแม่
แฝด แฝด
แฝดสยาม
ผมบ่ตั้งคือกันนะมัน
แฝดสยาม
ก็สกิปไป
สยาม สยาม
มื้อเช้านี่กินเด้ มื้อเช้านี่
สยามนี่เดียว นี่เดียว นี่ สุดสีแรง